เป้ย ปานวาดไม่ทนคำว่าค่ะ โปรดปาลินไม่น่ารักกลายเป็นประเด็นดราม่ากันเลยแล้วค่ะ หลังจากคุณแม่อย่างเป้ย ปานวาดลงคลิปโมเมนต์น่ารักของพี่โปรดและน้องปาลินที่หยอกล้อกันตามประสาพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมีพี่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักและกดไลค์กันเพียบ แล้วก็มีคนคนหนึ่งแหละค่ะเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงแบบลบกันเลยทีเดียว งานนี้เนี่ยเป้ยไม่ทนแล้วค่ะ เพราะว่าแม่เป้ยได้แคปความคิดเห็นของชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของแม่เป้ย และยังวิจารณ์รูปร่างหน้าตาของน้องโปรดและน้องปาลินด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ว่าแมปกันทั้งครอบครัวเด็กๆหน้าตาเหมือนพ่อไม่สวยไม่หล่อเลย ถ้าเหมือนแม่เป้ยบ้างคงจะหล่อสวยพ่อพันธุ์ไม่ดี แล้วก็แม่เป้ยเองเนี่ยจึงนำข้อความโพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมระบุข้อความว่าจะสอนให้ลูกทั้งสองคนได้เรียนรู้เข้าใจรับฟังคำวิจารณ์แต่จะสอนให้ลูกได้เรียนรู้ว่าคำวิจารณ์พวกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและโตขึ้นอย่าไปทำแบบอื่น หลังจากแม่เป้ยได้โพสต์ไปก็มีแฟนคลับเพื่อนของแม่เป้ยลุงป้าน้าอาของน้องโปรดและน้องปาลินเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ